เขาเลยว่าโอ้ย พ่อหน้าตามึงคือลาว <laughs> เขาว่า <laughs> เขาว่าให้ลูกชายข้อย <laughs> ลูกข้อยเอามาสอนให้ข้อยฟังข้อยหัวจนซักจนแง้น <laughs> ก็เลยว่า <laughs> แม่สูเป็นคนอุดรน่ะซั้นว่า <laughs> ข้อยหัวจนซักงักๆลูกเอามาสอนสู่ฟัง <laughs> อั่นลูกข้อยว่าแม่ว่าซั้นว่า ลูกข้อยก็พู้นล่ะอยู่ อยู่นำแม่ใหญ่อยู่บ้านนำแม่ใหญ่ข้อยไปซื้อบ้านไว้ให้ลูกหลังหนึ่งหลังที่ข้อยถ่ายคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งนั่นล่ะ เขาได้เมียคนอำเภอท่าแร่ แต่ว่าอั่นข้อยบ่ได้ไปซื้ออยู่พู้นข้อยมาซื้ออยู่บ้านแม่ข้อย มาซื้อเรือนไว้หั้น ลูกข้อยก็เลยให้ลูกข้อยไปอยู่ ข้อยบอกให้ลูกย้ายไปอยู่ผู้หนึ่งเด้อย้ายออกจากลพบุรี เพราะว่าแม่มีบ้านอยู่อุดรอีกหลังหนึ่ง มันจั่งค่อยบ่ได้ไปอยู่นำแม่ใหญ่ แล้วก็ย้ายให้ผู้ใดผู้ใดสิย้ายไปก็ย้ายไปก็เลยลูกคนน้อยเลยย้ายไป พอดีเขาได้เมียคนอั่น อั่นอำเภอท่าแร่เขาก็เลยย้ายไปอยู่พู้น ก็เลยย้ายออกจากสำเนาทะเบียนบ้าน จากลพบุรีไปอยู่ อั่น อุดร อันนี้ก็เลย อั่น ไปมีสำเนาทะเบียนบ้านอยู่ทางพู้นน่ะ เพราะว่า อั่น ข้อยให้ลูกอยู่พู้นข้อยย้านลูกเป็นคือกันกับข้อยนะ บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง ก็ข้อยสิบ่อยากให้ อั่น ลูกไปอยู่นำลูกนำเมียเท่าใด เวลาเราไปสร้างไปแปลงนำแล้วยามผิดใจกันมา เราสร้างมาจักว่าจักปีจนเราเฒ่าคือข้อยไปสร้างนำผัวจั่งซี้ล่ะ ผลสุดท้ายเจ้าของก็หนีมาแต่ตัว ลูกเต้าก็บ่ได้หยัง ลูกเต้าก็มานำแม่เบิด บ่ได้หยังจักแนวมาสร้างเอาใหม่เบิดข้อยก็เลยอยาก อั่น ให้ลูก อั่น เป็นเรือนเป็นซานของเจ้าของ ข้อยเลยอด อดสาหาเงินซื้อเรือนให้ลูกอยู่เอา ข้อยบ่อยากให้ลูกเป็นคือข้อย คันยามไปแล้วผิดกันมาไล่เราหนีคืองัวคือควาย ข้อยบ่อยากให้เป็นจั่งซั้น บัดยามเราหนีมาแล้วเราไปสร้างนำเขาจักว่าจักปีดีดาก ผลสุดท้ายเรามาแต่ตัว ซ้ำบ่หนำ อั่น อั่น ลูกเต้าเราก็ อั่น มาแบกภาระนำเบิดซุคนบัดนี้ มันสิเป็นจั่งซั้น ตกอยู่กับเราเบิด ข้อยก็เลยคิดว่า โอ้ย คันบ่อยากให้ลูกเป็นคือเจ้าของ ซื้อเรือนซื้อซานให้ลูกเอาเมียมาอยู่ทางพี้ซะดีกว่าว่าซั้น ก็จั่งค่อยบ่มีคนไล่หนีอะ จั่งค่อยบ่มีคนไล่หนี คันไปอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าคือกัน คันถูกพ่อเฒ่าดีแม่เฒ่าดีก็ไคอยู่ ถูกพ่อเฒ่าบ่ดีแม่เฒ่าบ่ดีเราเฮ็ดหยังผิดไล่เราหนี เราเฮ็ดสร้างมาจนพอแรงก็ตายบ่ดีล่ะพี่น้องเอ้ย มาเริ่มต้นใหม่สั่วสิได้ แต่ว่าก็ไคอยู่เป็นหยังบุญอยู่ก็สาธุขอบคุณหลายหลายเด้อเทวบุตรเทวดาก็ดาย <laughs> ผู้ข้า ผู้ข้าได้ <laughs> หนีจากผัวมาผู้ข้าก็หาได้เบิดซุแนวอยู่ <laughs> <laughs> ขอบคุณฟ้า <laughs> ขอบคุณเทวดา <laughs> ได้เรือนได้ซานเบิดซุแนวให้ลูกให้เต้าอยู่อยู่ <laughs> ก็ไคอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> แม่นเจ้าของสิลำบากมาเป็นคนใช้เขาก็ยังดีอยู่ เรายังได้ซุอันซุแนวอยู่ ได้เบิดซุแนวพี่น้องได้ที่ได้ทางได้เรือนได้ซาน แม่นจั่งสิหลังน้อยหลังใหญ่ส่ำกระต่ายดิ้นตายก็ช่าง ก็เป็นความภูมิใจเราหาได้เนาะ ช่วงนี้หาหยังบ่ได้ <laughs> ช่วงนี้กำลังเป็นหนี้ <laughs> ช่วงนี้กำลังทรัพย์จาง <laughs> เงินบ่เดินสะพัดคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย ลุงมิตรเอ้ยเงินข้อยบ่เดินสะพัดคือเก่า <laughs> อาติเจนว่าจ่ม เห็นเจ้าจ่มอยู่พะนะ เออ ข้อยจ่มข้อยก็บ่อายคนดอกพี่น้อง ข้อยมีข้อยก็ว่ามี บ่มีข้อยก็ว่า อั่น มีพอได้ใช้ได้สอยก็บ่ขาดบ่เขินปานใดดอก บ่ได้มีจนก้อนใหญ่จนพอสิได้ใช้หนี้เขา มีพอได้ใช้กินสืบมื้อไปซื่อล่ะ เงินอั่น เงินเก็บมีอยู่แต่ว่าเงินใช้บ่มี เงินใช้มีแต่พอได้เป็นหนี้เพิ่น แต่ก่อนข้อยบ่ได้เป็นหนี้เขา ข้อยได้เป็นหนี้เขา ญ้อนอั่น คนมาใช้เงินข้อยเพิ่มนี่ล่ะ <laughs> หา หาแนวมาให้ข้อยยากนำ ปัญหาแก้เซาบ่เป็นจักเที่ยพี่น้องเอ้ย แก้เปราะนั้นก็ยังเปราะนี้ แก้เปราะนี้ก็ยังเปราะนั้น โอ๊ย จักแม่นสนุกพากันสร้างปัญหาให้ข้อยแรง <laughs> ข้อยนำแก้จนข้อยวินเบิดแล้วแหมเนาะ <laughs> ถ้าแม่นแก้เสื้อผ้าออกก็สิเห็นแต่ตัวโกโลน <laughs> เป็นไห้เป็นขาดอุบาทว์ให้ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย